สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทาง ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาว รวมไปถึงพี่น้องทางกัมพูชานำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ครับเป็นช่องที่ มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรไม้หายากและไม้มงคล หลังจากที่ ฝนตกมา ฉาดใหญ่ๆพี่น้องคลายความร้อนลงหน่อยหลายเติบ กะโป๋ Channel ก็เลย ย่างลุยป่าคือเก่าพี่น้องเพื่อถ่ายทำเอา พืชสมุนไพรไม้หายากและไม้มงคลมาสู่พี่สู่น้อง ให้ฮู้สรรพคุณทางยาและรูปลักษณ์ต่างๆของพืชสมุนไพรนั้นๆนะครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้องที่ สิพาพี่น้องไป ทบทวน เกี่ยวกับสมุนไพรที่เคย ลงไปเมื่อปีที่แล้ว นะครับ ก่อนที่เข้าไปเบิ่งเนื้อหาสาระข้างในพี่น้องแวะซะก่อนฝากกดไลค์ อยากให้สรรพคุณทางยากระจายก็ช่วยกันกดแชร์นะพี่น้อง กดติดตามนำ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำพี่น้องจังสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป กดแล้วขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องสมุนไพรที่พาพี่น้องมา รู้จักในมื้อนี้ก็คือ นี่ ต้น กำลังวัวเถลิงพี่น้อง อยู่ป่านี่ที่ค่อนข้างหลายพี่น้อง กำลังวัวเถลิงนี่ เรามีชื่อเอิ้นตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อ เช่นว่าต้นช้าวัวเถลิง ต้น นมวัว หรือต้นดุมงัว นะครับ กำลังทรพี ชะแมบ ต้นปูนหรือไม้ปูน แถวสายใต้ก็ต้นปูนทา นะครับต้นตีนตั่งต้นตีนตั้ง แถวทางเลย ลักษณะก็เป็น จะเป็นไม้เถาเนื้อแข็งพี่น้องเป็นไม้พุ่มล่อเลื่อยหรือไม้เถา สิ่งที่เป็น น่าสังเกตของ ไม้ชนิดนี้นะครับพี่น้องก็คือ เป็นหยังมันยังเอิ้นกำลังวัวเถลิงนี่ลักษณะพี่น้องคือเขาของวัว หนามจะออกทีละคู่ทีละคู่ ตาม เขาที่มีระยาง เขาที่มีตะขอเป็นตะขอแบบนี้พี่น้อง นี่เห็นว่า นี่ ละยาง สำหรับเกี่ยวพันธุ์นี่มีสุกิ่งเลยพี่น้องกิ่งอ่อนๆก็สิมีนี่ ลักษณะพิเศษของเรา นี่ ที่มีสุกิ่งอ่อน พอกิ่งอ่อนก็จะมีแนวนี้ นี่ ลักษณะใบเห็นแล้ว ลักษณะผลพี่น้อง นี่ลักษณะใบลักษณะผลฤดูกาลนี่บ่ทันเกิดผลพี่น้อง ว่าท่านเห็นหน่วยเห็นผล เขาออกผลเป็นกลุ่ม ลักษณะดอกก็ออกดอกเป็นดอกเดียวในหนึ่งดอกเดียวก็จะมีหลายดอกย่อย ที่ขึ้นรูปดอกให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกเพื่อความเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ การขยายพันธุ์ก็โดยการเพาะเมล็ด ส่วนมากก็จะเป็นไม้ป่าก็จะเกิดเต็มป่าแหละพี่น้องอยู่แถวนี้ก็จะเกิดเต็มป่าเพราะว่า หนึ่งผล มีหลายในหลายเมล็ดอยู่ข้างใน แล้วก็หนึ่งช่อผล ออกผลเป็นกลุ่ม ก็สิมีหลายเมล็ดหลาย ผลแล้วก็กระจายพันธุ์ได้ดีมาก นะครับส่วนมากก็สินำไปปลูกเป็นไม้ประดับแถวนี้ นะครับ เป็นกอใหญ่ๆเป็นไม้ป่าพี่น้อง สิถ่ายรูปให้พี่น้องเห็นว่ากอใหญ่ส่ำไหนนี่หมู่นี่ก็แม่นนี่พี่น้อง จังนี่ก็แม่นนี่ แล้วก็เต็มเลย อยู่นี่มีหลายชนิด มีสมุนไพรหลายชนิดนี่ก็แม่นพี่น้อง สรรพคุณทางยา ของพืชสมุนไพรชนิดนี้นี่ พืชสมุนไพร กำลังวัวเถลิงนี่ส่วนมากเขาจะ นำเอาเถาที่มีขนาดใหญ่ ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1 นิ้ว ซอยตากแห้ง ต้มน้ำดื่ม บำรุงโลหิตนะครับช่วยบำรุงธาตุช่วยบำรุงเส้นเอ็นแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายแก้กระษัยช่วยบำรุงกำลัง นี่คือสรรพคุณคร่าวๆ ช่วยบำรุงโลหิตช่วย บำรุงกำลังแก้กระษัยแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับช่วยบำรุงเส้นเอ็นบำรุงธาตุช่วยบำรุงโลหิตประมาณนี้พี่น้อง ส่วนที่ใส่ก็คือใช้เถา ก็คือส่วนที่เป็น เถาที่ใหญ่เติบพอประมาณ ก็จะประมาณนี้ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักนิ้วหนึ่ง ถากเอาน้ำออก ครับประมาณนี้พี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ พี่น้องจังสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปครับผม คลิปนี้ลาพี่ลาน้องกันแต่เพียงส่ำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง